สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็อายกับไข่มุกค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
อยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ก็เรามาถ่ายJourney the Series ซีซั่น 2 ซึ่งเป็นเทปแรกของเรามันเขาเรียกอะไรคิวแรกของเรา
ค่ะ ใช่แล้ว ก็ สนุกสนานมากเลยค่ะ พี่ไอจะตกเฟรมแล้วเนี่ย
อ๋อ ขอโทษ I'm sorry เนาะ
สนุกสนานมากเลยค่ะ แล้วก็แบบเราได้ไปทุ่งหญ้าเอ้ยไม่ใช่ทุ่งหญ้าสิทุ่งนา
คือแบบไปหลายที่มาก
สังเกตได้จากผิวเราสองคน
ใช่คือด้วยความที่เราเองก็มาอุบลหลายครั้งแล้ว แต่ว่าเราอาจจะยังไม่เคยไปในหลาย ๆ สถานที่ที่มัน unseen แบบเนี้ยค่ะ
ใช่แล้ว
อย่างที่ชอบนะก็จะเป็นน้ำตก
น้ำตกใช่แล้ว
ห้วยหลวง ใช่ไหมคะ
มีปลาเยอะมากแล้วน้ำใสเนาะ
ใช่คือแบบว่าโอเคอาจจะต้อง
เดินลงไปไกลหน่อย
ใช่แต่ว่าเหมือนแบบมันก็คุ้มกันน่ะมันเป็นเหมือนสวรรค์เลยอะถ้าใครเห็นไอจีพี่ไอลงวันนี้พี่ไอก็จะลงไป
315 ขั้นเนาะประมาณ
เป็นรูป รูปหนึ่งทุกคนก็เอ้ยชมว่าสวยดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบรรยากาศของจริงมันสวยจริงๆอะไม่ว่าจะถ่ายมุมไหนมันก็สวยเลย
ใช่แล้วเราก็ยังได้ไป แกะสลักเทียนค่ะที่วัด อะไรนะวัดประดู่
วัดประดู่ วัด
วัดศรีประดู่
ใช่ใช่คือ
วันนี้เร็วซะแล้ว
เราก็เหมือนแบบไป เรียนรู้กับวัฒนธรรมของเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนเนี้ยใกล้จะเข้าพรรษาแล้วใช่ไหมเขาก็
ใช่ ใช่แล้วเขาก็จะมีการแห่เทียน
ใช่แล้วแห่เทียน
ใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่มากจริงๆแล้วคือ detail เยอะมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เราก็ไปร่วมแบบแกะสลัก
ใช่
ต้องมีชิ้นหนึ่งแหละของเราที่ติดอยู่ในงานชิ้นนั้น
ต้องมีอย่างน้อยก็ได้บุญละค่ะ
ใช่ โอมเพียง
เออนะแล้วก็เมื่อวานไปไหนเมื่อวานเราไป
ร้านหนังสือ
อ่า
โอ้ยอันนี้คือแบบว่าพี่ไอตายตายไปเลยคือแบบว่านี่เป็นคนแบบชอบร้านหนังสือมาก
ร้านหนังสือสุดๆอ่า
แล้วพอไปถึงเนี่ยมันเป็นร้านหนังสือเหมือนแบบมันไม่ใช่ร้านหนังสือ ที่เป็นที่ดังๆอ่ะมันเป็นร้านหนังสือ
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่
อิสระเออใช่ร้านหนังสืออิสระ ชื่อร้านว่าฟิลาเดลเฟีย
FD 3372 FD 3372 ซึ่งเดิน
น่ารักมากเอาไข่บนโลก
คือพี่อายแบบมีความสุขมากแบบวิดีโอแบบนี่คือร้านหนังสืออะไรเงี้ย
ทางมาจากท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง จะมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติ
เออ
คือเข้ากับแนวพี่อายเลย
อุบลราชธานี
ชอบมากแล้วคือแบบ
เวลาประมาณ 19 นาฬิกาขอบคุณค่ะ
มันน่ารักตั้งแต่แบบว่าสถาปัตยกรรมในการสร้างคือแบบเขาสร้างกันเองแบบสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือคุณสามีก็คือคุณเจี๊ยบเนี่ยเคยเป็นเหมือนแบบนักเขียนด้วยอะไรเงี้ยเป็นบกของแบบนิตยสารหัวหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบอินอ่ะคุยกันถูกคอแล้วก็เหมือนแบบมีหนังสือซีไรต์เยอะมากแต่ไม่มีหนังสือนี้ขาย
Attention please, Air Asia Flight
เขาไม่รู้ว่านี่เป็นนักเขียนด้วยนะเออ
ใหม่ยังใหม่อยู่ไง
FD2372
ยังใหม่ยังใหม่
ยังใหม่อยู่เพราะว่าเหมือนที่ร้านจะมีแต่แบบ
FD2372 from Don Mueang International Airport
อ๋อใช่เขาเป็นหนังสือที่เก่าเขา สะสมแล้วเขาก็เอามาขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
will arrive at Ubon Ratchathani International Airport about
ก็จะแบบชอบมากอ่ะ
กาแฟอร่อยด้วยเนาะ
1 p.m.
เออพี่ไอไม่ได้กินอ่ะ
1 p.m. Thank you.
โกโก้แม่กินโกโก้ป่ะคะ
พี่ไอกินก่อนนะนี่ไงพี่ไอกินร้านกาแฟที่หนูถ่าย
อ๋อ
เออพี่ไอก็เลยแบบว่าไม่ได้กินแต่ว่าร้านน่ารัก
มีแบบ ชงกาแฟเล็กๆน่ารัก
แล้วก็มีเจ้าเหมียวที่หนูชอบ
ใช่แล้วคือ
นางชอบแมว
จะมาแบบว่าแอบเข้ากล้องตอนเราเข้าซีนกันอยู่เนาะก็มานั่งข้างข้างกล้องพี่อายโอ้น่ารัก
นาง love แมวนางก็เลยแบบว่าคุยกับแมวรู้เรื่องนี่เลยคุยกับหนังสืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
<laughs>
เป็นสถานที่ที่แบบโหวตให้เป็นแบบว่าชอบที่สุดเลยในวันนั้นในเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะและอีกที่หนึ่งเราก็ไปแบบสัมผัสธรรมชาติคือ
ค่ะ ก็ สะพาน หัวน้อยค่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สะพานหัวน้อยเขาเรียกว่าหมู่บ้าน
ใช่ เออ
ใช่ไหม
คือมันเป็นสองหมู่บ้านก็คือหมู่บ้านชีพวนกับหมู่บ้าน
ใช่แล้ว หัวน้อย
หนองแคนซึ่งมันมีสะพานอันเนี้ยเชื่อมอยู่ซึ่งเป็นสะพานที่สวยเวลาแบบว่าพระอาทิตย์ตกดินอะไรเงี้ยสวยทุกคนก็อยากจะมาดูพระอาทิตย์ตกดิน
ใช่ เรา อยู่กันตั้งแต่แดดจ้าๆจนอาทิตย์ตกดินเลย
ใช่
แบบสุดๆมาก
แล้วเราก็จะเห็นแบบว่าเมฆมันก้อนใหญ่ๆแล้วเราก็จะเห็นแบบ
ใช่เป็นเส้นอืม
ไรของพระอาทิตย์อะเป็นเส้นตามขอบอะไรอย่างเงี้ยเออแบบสวยดีคือ จริงๆพูดไปเราก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นภาพไหมอยากให้ไปดูในซีรีส์แล้วก็
ไม่เห็นภาพอ่ะใช่ ค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนแบบว่าออกไปเจออะไรอย่างเงี้ยเองจริงๆเพราะว่า
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบินไทยสมายล์เที่ยวบินที่
ฟัง ดูหรืออ่านอะมันไม่สวยเท่ากับเห็นด้วยตาตัวเอง
ใช่แล้วแล้วก็วันอาทิตย์นี้ใครที่ยังไม่ได้ส่ง SMS
WE028 WE028 ซึ่งเดินทางมาจากท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ
มาร่วมสนุก
อ๋อใช่คืนนี้แล้ว
จะมาถึงท่าอากาศยาน
ใช่คืนนี้
คืนนี้หมดแล้วนะคะ
นานาชาติอุบลราชธานี
หมดเขต
เวลาประมาณ 19:05 น.
สำหรับ EP 2 ในซีซั่น 1ที่ on air ไปอะค่ะที่ให้ทุกคนร่วมเล่นเกมกันแบบว่าหลังจบ
ขอบคุณค่ะ
EP 2 ใช่ไหมวันนี้นะคุณเที่ยงคืนหมดเขตแล้วก็ตอนนี้ยังส่งได้อยู่อีกประมาณ 5 ชั่วโมงก็ส่งมานะจ๊ะ
นี่เตรียมตัวกลับกรุงเทพแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะกลับกรุงเทพแล้วก็ฝากด้วยนะคะ Journey the Series ค่ะอีสานแซ่บนัวค่ะ
Attention please, Thai Smile Airways Flight
อากาศร้อนไหมคะแฟนๆถาม
มาก
โอ้โห
อากาศร้อนแบบร้อนแดดก็ร้อน
ร้อนแบบสุด
ร้อนมากอากาศก็อบอ้าวคือแบบว่าน้องพูดอะไรจักรอะไรนะ
ๆใช่ จักเลียแป๊ะค่ะ
จักรเหลี่ยแปะจักรแลเปียกอะไรของนางก็ไม่รู้คือแบบภาษาเด็กเนาะ
แต่พอไปอยู่ในธรรมชาติที่มีต้นไม้เยอะๆเนี่ยมันร้อนแต่ว่ามันได้ความร่มรื่นและลมพัดเนาะตอนเราไปน้ำตกอ่ะ
ใช่
สวยมากค่ะทุกคนต้องติดตาม
Attention please, Thai Smile Airways Flight
โอเค ฝากความคิดถึงถึงพี่เกรซหน่อย
WE
โอ้ย
ก็
จริงๆเมื่อวานนางก็โทรมานะนางก็โทรมาถามว่าเออเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยความคืบหน้าระหว่างไอกับไข่มุกว่าไปถ่ายมาเป็นยังไงก็
028 WE 028 from Suvarnabhumi International Airport will
บอก
ด้วยความ
ว่า
arrive at Ubon Ratchathani
ที่พี่เกดไม่ได้มาไง
ใช่เพราะว่านางติดงานก็เลยโอเคไม่ได้มาแต่พี่เอก็โอเคอยากมาเดี๋ยวทริปหน้าจะมาแล้วแล้วเมื่อเช้าลงรูปน้ำตกไปอย่างเงี้ยนางก็มาเม้นสวย
International Airport about 1:20.
โอ้
อดเล่นน้ำพี่เกดอดเล่นน้ำ
ย
ไม่รู้ว่าชมน้ำตกหรือชมเราสองคนเนาะ
อันนั้นนั่น
น่าจะน้ำตกอะหนูว่า
โอ้
ไม่รู้เหมือนกัน ค่ะ
โอเคบ๊ายบาย เสร็จแล้วใช่ไหม